الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا حلوة خضرة فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธามีอีหม่านทุกท่าน ในช่วงนี้เป็นเวลาของท่านแล้วที่จะได้ มาประกาศตัว เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะได้มีการตะกรุบอิลัลลอฮ์ คือการ เข้าไปใกล้ชิด ด้วยการทำอิบาดะห์ ตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนด ทำด้วยความมั่นใจทำด้วยความ มีศักดิ์ศรีในตัวของเองในฐานะที่มีอีหม่าน แล้วก็ทำ อย่างผู้ที่ มีอีหม่านแล้วก็มี อัลอิสลามติดอยู่ในตัวของเขา สิ่งเหล่านี้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เฝ้า ได้ ดูแลอย่างใกล้ชิดกับบรรดาอุมมะห์ของท่าน ในรุ่นแรกก็คือบรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง ทำไมหรือ ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ต้องดูแลในด้านนี้มากมาย เพราะการอิบาดะห์ หรือการปฏิบัติศาสนกิจ ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดให้นั้นนะ มันสามารถมองได้ว่าเหมือน สะพานที่จะเชื่อม ให้เรานั้น ได้ใกล้ชิด กับพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ให้ชีวิตเราพระองค์ได้ให้ ความเป็นมนุษย์กับเรา พระองค์ได้ให้หัวใจ ที่ เห็นดีเห็นชอบกับหลักการของอิสลาม แล้วก็เชื่อมั่น ในหลักการอีหม่าน ว่าจะ ปกป้องตัวเราได้ และจะทำให้เรานั้น กลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างผู้ที่ มีความพร้อม ที่จะไปรับสิ่งดีๆที่พระองค์อัลลอฮฺได้ทรงตอบแทน นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้ ทำมาตลอดระยะเวลา 23 ปีที่มักกะฮ์และมะดีนะห์ อยากจะบอกกับท่านพี่น้องว่า ในโลกนี้ มีคำสอนเยอะแยะ ก่อน อิสลามในยุคของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มีลัทธิ แล้วก็มี แนวทางในการปฏิบัติมากมาย แนวทางปฏิบัติอันนั้น ทุกคนก็เชื่อว่าจะทำให้ตัวเขาเองนั้นบริสุทธิ์ จากการกระทำ แล้วก็เราจะมองเห็นถึง วัฒนธรรมเก่าแก่ต่างๆที่มีการกราบไหว้ นะเป็นการกราบไหว้เจวิต แล้วก็ทำมาจาก วัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นหินเป็นไม้ต้นไม้ หรือจะเป็นสิ่งที่มีค่า อย่างเช่นเพชรดินจินดา และอันนี้เองแหละครับที่เป็นปัญหาใหญ่ ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีหรือผู้ที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ ของเรานั้น เป็นสายตรงจากอัลลอฮ์นั่นก็คือมีวะฮีลงมา จากพระองค์อัลลอฮ์สู่ท่านนบีมุฮัมมัด และจากท่านนบีมุฮัมมัดท่านก็ได้เผยแพร่ออกไป เพราะฉะนั้นเรา กับพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีสายตรง มีคำพูด มีขั้นตอน ที่พระองค์อัลลอฮ์ ได้ทรงกำหนดเอาไว้และก็ได้รับการรวบรวมอย่างครบถ้วน เรียกว่าอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นกุรอานจึงเป็น ถ้าเรียกให้ทันสมัยก็เรียกดุสตูร อัลอาลามี ก็คือ เป็น เหมือน กฎหมายสูงสุด สำหรับใช้ กับทุกๆคนในโลกนี้ ซึ่งพระองค์ ได้นำเอาเนื้อหาตั้งแต่พระองค์ได้ สร้างมนุษย์ให้มีขึ้นบนโลกนี้เรื่อยมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นก็คืออัตเตาฮีด ให้รู้ว่าพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระผู้ทรงสร้าง เป็นพระผู้ทรง มหากรุณาธิคุณให้กับ มนุษย์ทั้งหลายตลอดจนกระทั่งสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างอยู่ในโลกไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้มีสิ่งต่างๆที่พระองค์สร้างแล้วก็ ไม่ให้ สิ่งแวดล้อม ที่จะทำให้ชีวิตมันได้ก้าวหน้า มนุษย์ที่พระองค์ ได้ให้มีอยู่ในโลกนี้พระองค์ก็ได้ทรงประกาศเอาไว้ว่าฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอารฎิญะมีอัน พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เพื่อสู่เจ้า นั่นก็คือ แสดงถึง พระกรุณาธิคุณของอัลลอฮ์พระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อสรรพสิ่งคอละกะละกุมสร้างมาเพื่อสู่เจ้าทั้งหลาย นำมาไว้ก่อนในประโยคเลยถ้าเป็นตัวบทกฎหมายก็คือคอละกะละกุมทรงสร้างเพื่อสู่เจ้าอะไรครับมาฟิลอารฎิสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ ทำให้ทุกคน ที่ใช้สมอง ใช้ ไหวพริบใช้ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวดูแลจนกระทั่งในตัวของเขาเองเนี่ย ในกุรอานก็บอกว่าฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนในตัวของท่านท่านไม่ได้พิจารณาดอกหรือ ตัวมนุษย์เป็นโรงงาน ที่เราบริโภคเข้าไปนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์บริโภคได้ตามที่อัลลอฮ์ทรงเปิดเผยนั้น นะครับโรงงาน ที่เรามีอยู่นั้นตับไตไส้พุงที่มีอยู่ในนั้นตั้งแต่เข้าไปในปากมีการย่อยเข้าไป ในกระเพาะมีการย่อยแล้วก็ในขณะเดียวกันโรงงานนี้ก็นำเอาสิ่งดีๆแยกออกไปนะครับ วิตามินต่างๆนะ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนั้นได้แผ่ออกไปส่วนที่เป็นกากก็ไปอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ถ่ายออกมานะครับนี่คือ คร่าวๆที่เราจะบอกว่าในพระมหาคัมภีร์ไม่ได้ ละเว้น ที่จะให้ทุกคนได้คำนึงได้คิดถึง สิ่งที่มีอยู่ที่ตัวของเขาเองกับสิ่งที่อยู่ ใน สิ่งแวดล้อมแล้วก็เรานำประโยชน์มาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากต่อมากแล้วนะครับแล้วก็ ยังไม่หมด จนกว่าโลกนี้จะสลายไป นั่นคือไปจนกระทั่งอิลายอมิลกิยามะห์ และทั้งหมดนี้จะประกอบไปด้วยหลักการหนึ่ง ที่เรียกกันว่าศาสนกิจคืออิบาดะห์ สอง ด้าน จิตใจที่เราจะต้องยึดมั่น เรียกว่าอะกีดะห์ ทั้งสองอย่างนี้ ถ้าเราพิจารณาแล้วก็ทำอย่างถูกต้องแล้ว ก็เหมือนกับว่าเรานั้นมีภูมิคุ้มกัน ให้กับตัวเราให้กับจิตใจของเราตลอดจนกระทั่งถ้าถ่ายทอดไปยังลูกหลานหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดแล้วยังมีอานิสงส์มีความดีให้กับคนที่เราสื่อออกไปได้ เพราะนั้น เรื่อง อิบาดะห์ เราก็ทำอยู่แล้ว5ประการ เรามีชะฮาดะห์แล้วละหมาด เราละหมาดถือบวชซะกาต ไปทำฮัจญ์ แค่นี้นะครับ4 5 5รุกลเนี่ย ที่มันเป็นของอิสลามเนี่ย ก็อย่างหะดีษที่บอกว่า มีมลาอิกะฮ์แปลงตัวมาเป็น มนุษย์ แล้วก็มานั่ง ต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าอัคบิรนียามุฮัมมัดอานิลอิสลาม โอ้ท่านนบีมุฮัมมัด โปรด แจ้งให้เราทราบ ว่า อิสลามนั้น มีอะไรบ้าง ท่านนบีก็ตอบไปทันที ว่าอัน ตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อิกามิสศอลาวะอีตาอิซซะกาวะซอมุรอมฎอน วะอัลฮัจญ์ ลิบัยติลลาฮิลฮารอม5ประการอย่างที่เราได้ท่องกัน แค่นี้ แล้วท่าน ญิบรีลซึ่งมาในตัวของ มนุษย์ธรรมดา ที่มาหาท่านนบีแล้วก็มาหาความรู้นี่นะครับ ท่านก็ตอบไปคำหนึ่งว่าซอดักตะ ท่านพูดถูกต้องแล้วซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ใกล้ๆท่านนบีก็แปลกใจว่าเอ๊ะ มาถามท่านรอซูลอยากจะรู้ว่าอิสลามเนี่ยพอได้รับคำตอบแล้วมีคำพูดจากคนแปลกนี่แปลกหน้าคนนี้ว่าท่านพูดถูกแล้วซอดักตะ มันแปลกมาถามแล้วก็ยืนยันเหมือนกับรับรองว่าที่ท่านพูดนั่นแหละถูกต้อง ก็สงสัยแล้ว ว่าจะเป็นอะไรก็ยังไม่มีโอกาสถาม ยามุฮัมมัดอัคบิรนีอานิลอีมานโอ้ท่านนบีมุฮัมมัด แจ้งให้เราทราบถึงเรื่องอีมานหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรอันตุมินะบิลลาฮ์มะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยามิลอาคิรวะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮิตะอาลาก็ บอกถึงรุกนอีมาน6ประการอันดับแรกอีมานในอัลลอฮ์อีมานในบรรดามาลาอิกะห์เหมือนอย่างที่เราทราบดีแล้วเนี่ย แล้วก็ หลังจากที่ท่านได้บอกอย่างนี้ มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าซอดักตะท่านพูดถูกต้องแล้ว ก็ถามเรื่องอีหม่านเรื่องอิสลามแล้วก็ถามเรื่องอิห์ซาน ท่านก็บอกอัลอิห์ซานอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮุฟะอินนะฮุฟะอินตัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮุยะรอกะให้ท่านทำอิบาดะห์เหมือนกับที่ท่านอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮ์แม้ว่าท่านไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์เห็นท่านประโยคนี้สำคัญมากเราไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์เห็นท่าน ท่านนบีบอกไว้อย่างนั้น แล้วก็ถามเรื่อง อัสซาอะห์เรื่องวันกิยามะห์ ท่านนบีก็บอกว่าคนถามก็ดีคนถูกถามก็ได้รับคำถามก็ดีก็ยังไม่รู้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อัลลอฮ์ นะครับ ทีนี้ที่จะเน้นให้ท่านได้ทราบว่าอิสลามมีรุกนอีมาน5ประการรุกนอีมาน6ประการแล้วก็รุกนอิสลาม5ประการรุกนอิห์ซานอีก1ประการ ดูแล้ว ง่ายเหลือเกิน ง่ายมาก เพราะนั้นจึงมีหะดีษที่บอกว่าอัดดีนุยุสรุน พระศาสนานั้น ไม่ลำบาก วะลันยุชาดดีนะอะฮัดุนอิลลากะลาบะไม่ว่าใครทั้งนั้นถ้าไปเข้มงวดกับศาสนาเกิน ขอบเขตเกินไป คนนั้นจะต้องพ่ายแพ้ คำว่าพ่ายแพ้ ก็หมายความถึงว่า ทำแล้วไม่ได้อะไร นะอันนี้มีเยอะแยะที่เราได้เห็นนะครับทำแบบผักชีโรยหน้า บางคนก็บอกว่าเดือนบวชเนี่ยฉันจะต้องตะเราะเวห์จะไม่ขาด แต่5เวลาขาดได้วันศุกร์ขาดได้ เนี่ยแต่ว่าตะเราะเวห์ไม่ขาดแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ก็แสดงว่ามาเคร่งอยู่กับไอ้เรื่องสุนัต แต่ว่าไอ้เรื่องใหญ่ๆนั้นทิ้งไปซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ประเด็นว่า5ประการรุกอีหม่าน5ประการนั้นรุกนอิสลาม6ประการนั้นเป็นเรื่องของอีหม่านถ้าเรา มองดูเป้าหมายเนี่ย มันจะครบ ที่จะเป็นเกราะป้องกันตัวและป้องกันจิตใจของเราเนี่ย ให้อยู่ในหลักการอยู่ตลอดเวลา เพราะ ชะฮาดะห์ อัชฮะดุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะรอซูลุลลอฮ์ทำไมต้องเริ่มตรงนี้เริ่มตั้งตรงนี้ หมายถึงการเลือกข้าง ให้เลือกข้างให้ถูก มนุษย์ในโลกนี้มันมีสองข้าง มีซ้ายมีขวา ถ้าเลือกถูก ท่านไปรอดเลือกไม่ถูกก็ต้องพยายาม ศึกษาเอาแล้วก็เข้าหนทางให้ได้ เพราะฉะนั้นการเลือกว่าจะอยู่ข้างลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีชะฮาดะห์นั่น คือการเลือกในทางที่ถูกต้องแล้วเหมือนกับว่าเราไปสมัครงานที่บริษัทไหนสักบริษัทหนึ่ง นะไปเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้เซ็นสัญญากันเรียบร้อย แต่ที่ไหนได้เราไปไม่ทำงานนะครับไปนั่งเฉยในเก้าอี้ผู้จัดการแต่งานไม่ทำ ถามว่าบริษัทเขาจะไล่เราออกไหม เขาไม่เอาไว้หรอกเขาไว้เราออกนั่นเช่นเดียวกัน ถ้าเลือกข้างแล้วแต่ละหมาดก็ไม่เอาถือบวชก็ไม่ถือบวช อัลลอฮ์ยังไม่ไล่นะครับ ยังแสดงพระปราณี ว่า ท่าน มีโอกาสได้ศึกษาแต่ละวันแต่ละคืนให้คิดดูให้พิจารณาดู ในสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้างมาแม้แต่ตัวเขานะครับมันสมองที่สามารถเรียนรู้แล้วก็วินิจฉัยแล้วก็สามารถที่จะเลือกทางที่ดีให้กับชีวิตของเราได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าการที่เริ่ม ที่จะเลือกข้างที่ถูกต้องเราต้องแสดงตนต่ออัลลอฮ์ก็คือละหมาดบวชซะกาตฮะยีจะต้องให้ครบนะครับส่วนเรื่องอีหม่านล่ะครับเริ่มด้วยอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อีหม่านเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้รู้ว่าเรานี่ไม่ใช่ออกมาจากกระบอกไม่มีใคร ได้ทำไม่มีใครมีส่วนรู้ มีพ่อกับแม่เหมือนอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ย เราเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่ๆหรือเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกล้างสมองบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ต้องไปกราบไหว้ไม่ต้องไปนึกถึงบุญคุณเขาสนุกระหว่างผัวเมียไปเดี๋ยวเราก็เกิดมาเพราะความสนุกของเขา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนับถือ นี่คือแผนทำลายมันจะมาจากยะฮูดีจะมาจากนอสรอปีศาจชัยฏานอิบลิสที่ไหนเราไม่ทราบแหละแต่มันมีมาแล้วในบ้านเรา นะ อิบลิสตัวไหนมาสอนมัน หรือว่าคนไหนมาสอนไม่รู้ และสอนซะจนกระทั่งว่า มีสิทธิเสรีภาพ เราจะเลือกใครมาเป็น คู่ชีวิตก็ได้ จะเอาเพศเดียวกันก็ได้ ก็เริ่มจะมีการ รับรอง ไปจดทะเบียนได้นายกกับนายขอ ผู้ชายสองคนคนหนึ่งเป็นผัวคนหนึ่งเป็นเมียไป จดทะเบียนแล้วทางการก็ยอม จดทะเบียนให้ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันได้ เขาใช้ว่า ต้อง ลบไอ้คำพูดที่มีอยู่ในกฎหมายก่อนนะก็คือสามีภรรยาเพราะสามีเป็นผู้ชายภรรยาก็เป็นสตรี ลบอันนี้ออกใช้คำว่า คู่สมรสแทน นะ ในกรในขอ แต่งงานก็ได้ นางสาวขอนางสาวงอ สองคนเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งเป็นผัวคนหนึ่งเป็นเมียยอมจดทะเบียนให้ได้ ไม่รู้ว่าชัยฏอนตัวไหนหรืออิบลิสตัวไหนที่มัน เอาสิ่งเหล่านี้มาทำลายที่มันจะทำลายมนุษยชาติ ถ้าไอ้คนที่จะทำมันคิดดูนี่ถ้าพ่อกูแม่กูคิดอย่างที่ ได้เห็นในสังคมหรือตัวเองมันคิดอย่างเงี้ยจะถามตัวเองหน่อยไหมแล้วกูจะมีโอกาสเกิดมาดู โลกอันสวยงามนี่ไหมถ้าหากพ่อ เอาไม้ป่าเดียวกันหรือแม่กูใช้ป่าไม้ป่าเดียวกันเนี่ยถ้าคิดสักนิดหนึ่งมันจะเสียดายชีวิตมากมายทีเดียว นะครับแต่มันมีแล้วว่าพ่อแม่เป็นสำคัญ มันก็ลามมาถึงว่าครูแม่เมื่อพ่อแม่เป็นสำคัญครูบาอาจารย์ก็ไม่ต้องไปเชื่อนะเชื่อตัวเอง ตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองจะทำอะไรมีสิทธิเสรีภาพโอ้โหกว้างขวางมาก อันอย่างนี้แน่นอนชัยฏอนและอิบลิสมันชอบแน่นอน แล้วก็ทำให้คนหลงไหลเพราะอะไรนึกว่าเป็นของใหม่แต่เปล่าเลยถ้าดูว่ารากของมนุษย์คู่แรกคือท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวะ ที่มีชื่อทั่วโลกบอกอาดัม and Eve ถ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงสร้างให้เป็นเพศหนึ่งเป็นอาดัมเป็นผู้ชายแล้วก็พระนางฮาวะเป็นผู้หญิง แน่นอนครับมันก็อาจจะ เป็นเรื่องที่ แถไป หรือว่าหลงผิดไปได้แต่นี่ตั้งแต่ต้นตอนนั้นทำให้เห็นแล้วว่าที่สามารถมา อยู่ในโลกนี้ได้ก็คือมนุษย์คู่แรกที่เป็นชายหนึ่งเป็นหญิงหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือที่นำมาเนี่ยเนื่องจากว่าเราอีหม่านในอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ทรงได้บัญญัติไว้ในกุรอานอินนีญาอิลุนฟิลอารฎิคอลีฟะเราตั้งคอลีฟะคนหนึ่งคือท่านนบีอาดัม และมนุษย์มาจากไหนมาจากการกระทำการสร้างของอัลลอฮ์และมนุษย์ ไม่ กี่ปีมาเนี่ยมนุษย์บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะมีอัซอนมาจากลิง เอ้า นี่ถ้าเราไม่ฉลาดพอ อัลลอฮ์ทรงบัญญัติไว้ในกุรอานว่าอินนีญาอิลุนฟิลอารฎิคอลีฟะเราตั้งคอลีฟะเอาไว้ในโลกนี้คนหนึ่งแล้วเราจะตั้งลิงมาเป็นคอลีฟะมาบริหารอย่างนั้นเหรอ คิดง่ายๆโอ้ my god ฝรั่งก็ต้องคิดแล้วนะหรือว่า พระเจ้า เรามีกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุสซะมัด ประกาศเถิดมูฮัมหมัดว่า พระองค์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว อัลลอฮุสซะมัดอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือนั่นแสดงให้เห็นถึงพระอำนาจแล้วก็พระองค์นั้นมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนสิ่งใดทั้งสิ้น ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ดีหรือต่อไปก็ดีนะฮะตราบใดที่โลกใบนี้ยังอยู่นั้นไม่สามารถที่จะได้ รับรู้ว่าหน้าตาของพระองค์อัลลอฮ์เป็นอย่างไร ต่อเมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นแล้วเรากลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์นั้นวันนั้นที่จะรู้ นี่คนอยากจะรู้มีไหมอยากจะรู้เลยในโลกปัจจุบันนี้มีกับท่านนบีมูซา อยากจะรู้เหลือเกินว่า อัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าที่ว่าทรงสร้างโน่นทรงสร้างเนี่ย ท่านมีหน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็เลย ขอต่ออัลลอฮ์ ขอว่าไงครับ อารินียาอัลลอฮ์ อารินีอันดุรอิไลกะ โอ้อัลลอฮ์โปรด เปิดม่านที่มันบังอยู่ให้กับข้าพเจ้าได้เห็นซาตได้เห็นพระองค์อย่างชัดเจนหน่อยครับ พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติตอบมาทันทีว่าลันตารอนีท่านไม่มีวันที่จะเห็น แต่ให้ทดลอง อุนดุรอิลัลญะบัล ฟะอินิสตะกร มะกานะฮูฟะซาฟะตะรอนี ยังไม่ต้องเห็นอัลลอฮ์เอาอย่างนี้ ภูเขาที่ซีนายนั้นที่ท่านนบีมูซาไปรับ บัญญัติ10ประการนั้น เดี๋ยวจ้องให้ดี อัลลอฮ์จะเผย บางส่วนให้มันให้ ภูเขานั้นมันเห็นแล้วดูที่ภูเขาจะอยู่ได้ไหม ฟะลัมมาตะจัลลาร็อบบุฮูลิลญะบะลิ ญะอะละฮูดักกะ เมื่ออัลลอฮ์ทรงเผยนิดหนึ่งให้ภูเขาเพียงเห็น ภูเขานั้นสั่นสะเทือนแตกกระจาย ครับทำไมครับ ด้วยพระอำนาจ ของพระองค์อัลลอฮ์ที่ได้ทรงประกาศไว้แล้วว่า ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่มีชีวิตหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็แล้วแต่ไม่มีสิ่งใดเหมือนเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิด นะเอาถ้าอยากจะลองดูก็ลองดู เมื่อพระองค์อัลลอฮ์ได้เผยให้เห็นเผยให้ภูเขาเห็นภูเขานั้นอยู่ไม่ได้สั่นสะเทือนแล้วแตกเป็นเสียงๆนั่นแหละฟะคอรมูซาซออิกอในทันใดนั้นท่านนบีมูซาสลบเหมือดทันทีเลย ครับจากเสียงกัมปนาทและจาก เหตุการณ์ที่ได้เห็นนะครับอันนี้ปรากฏในกุรอานชัดเจนสามารถที่จะ ไปศึกษาดูได้ทำไมล่ะครับเพื่อจะให้รู้ว่า มนุษย์ ที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ที่เป็นรอซูลจะขอยังไงขอได้แต่เมื่อพระองค์ได้ทรงประกาศสิทธิ์เอาไว้ ว่าจะไปเห็นต่อเมื่อ เกิดกิยามะห์เกิดขึ้นนั่นแหละจึงจะไปเห็น แล้วในที่สุดฟะครมูซาอิซอฮิกอฟะลัมมาอาฟากกอละอินนีตุบตุลอานเมื่อท่านนบีฟื้นจากการสลบ ก็ขอกลับตัวขอตอบัตที่ก้าวล่วงไม่เชื่อฟังเหมือนกับว่าไปล้ำเส้นที่อัลลอฮ์ทรง กำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ได้กำหนดไว้แล้วว่าวันกิยามะห์เจอกันคนที่อยากเจอพระองค์อยากเขาทำดีมาตะฮัจญุดก็ตะฮัจญุดห้าเวลาถือบวชไปทำฮะญีครบทุกอย่าง อยากจะพบแล้วเกินวันนั้นได้พบ หรือคนไม่ได้ทำอะไรเลย และรู้ว่าตัวเอง มันจะต้องถูกลงโทษเนี่ยไม่อยากจะพบกับอัลลอฮ์วันนั้นก็ได้พบ เพราะอะไรครับถึงเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ถึงเวลาไม่ต้อง ไปถามนี่คือสัจจะ ปฏิบัติตามตัวบทเสียแล้วหนทางจะนำพาท่านไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่ท่านเป็นผู้ได้รับ รางวัลจากพระองค์ที่เล่าเรื่องนี้มาทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในกุรอานแล้วก็รากฐานของความเป็นคนที่จะอยู่กับโลกได้อย่างดีนั้นก็คือสองอย่างหนึ่งอีมาน ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้6ประการแล้วก็อิสลามคือการปฏิบัติเพราะการละหมาด ละเว้นความชั่วการถือศีลอดทำให้จิตใจเรานั้นสามารถรับบัญชาแล้วก็สิ่งที่เราหามาได้นี่สามารถไปจ่ายซะกาตคือให้กับผู้อื่นที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ ไปจ่ายซะกาตแล้วไปถือศีลอด ก็เป็นการนำตัวของเราเองจิตใจของเราเนี่ยเข้าค่าย1 เดือนเพื่อจะไปสร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นส่วนไปทำฮัจญ์นั้น ท่านจะได้เปิดโลกทัศน์ว่าท่านไม่ได้อยู่ไม่ได้ใหญ่ยิ่งอยู่ในตัวของท่านท่านไปแล้วก็จะพบกับพี่น้องหลากหลายผิวสีหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายภาษาแต่สิ่งที่หนึ่งเดียวกันก็คือเมื่อไปทำฮัจญ์แล้วแหละ เปล่งวาจาสรรเสริญเยินยอแล้วก็เทิดทูนพระองค์อัลลอฮ์โดยใช้ภาษาเดียวกันพูดอย่างเดียวกันคือลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ เรียกว่าเป็นคำสอนที่แท้จริงแล้วก็ทำได้กันตลอดไม่ใช่ว่า ไปทำตรงโน้นก็ได้ไปทำตรงนี้ก็ได้ฮะยีไปทำประเด็นของใครก็แล้วแต่แล้วก็รับใบฉันไม่พูดนะฉันบอกว่าขอเดชะหรือว่า ข้าพเจ้าได้มาแล้วตามคำเชิญของพระองค์เอาภาษาไทย ไปใช้ที่อาราฟะห์ไม่ได้ครับต้องรับใบกัลลอฮุมมะลับบัยเหมือนกับละหมาดต้องอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนไปใช้ภาษาอาหรับเรียนให้ท่านทั้งหมดนี้เพื่อให้เราได้มั่นใจแล้วก็ได้เห็นว่าการที่มีรากจากอิสลาม นะรุกนอิสลามมีรากอันเข้มแข็งจากรุกนอีมานจะทำให้เรานั้นอยู่ในโลกเหมือนกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้กับลูกศิษย์ของท่านประมาณ 200,000 คนนะครับรอซูลุลลอฮ์สอนเอาไว้แล้วจาก 200,000 คนนั้นกระจายมาจนกระทั่งเป็นมุสลิมทั่วทุกภาคของโลกใบนี้อัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เราได้มั่นคงแล้วก็รักษาเกียรติของมุสลิมของผู้ที่มีอีหม่านของผู้ที่มีอิสลามอยู่ในตัวเอาไว้แล้วก็ส่งให้ลูกหลานอย่าลืมนะครับลูกหลานของเราอยู่ในอันตรายมากเลยนะครับทุกวันนี้มันทะเลาะกันแล้วว่าไอ้ สิ่งเสพติดเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีมันจะเป็นยาหรือแค่ไหนหรือจะควบคุมได้หรือไม่ได้ที่จริงๆแล้วไม่ได้สักอย่างหนึ่งคนกำลังทุ่มเทเพื่อจะหาสตังค์หาสตังค์เพื่ออะไรครับเพื่อเล่นการเมืองเล่นการเมืองยังไงครับก็ซื้อเสียงแล้วซื้อเสียงไปทำไมครับเพื่อจะได้มาเป็นสสมาเป็นผู้แทนอันทรงเกียรติแต่ว่าพออยู่ใน ที่เดียวกันแล้ว เขาเรียกว่า แจกกล้วย บางคนก็ได้เป็นหวีบางคนก็ได้เป็นเครือนี่ก็แจกกล้วยแล้วก็กฎหมายไม่สามารถที่จะไปเล่นงานได้เพราะเขาแจกอะไรเขาบอกแจกกล้วย มีงูเห่ามันก็เป็นสัตว์ได้ตัวนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้งูเห่าเนี่ยวันข้างหน้าหรือไอ้แจกเนี่ยมันจะพ้นไหมไม่พ้นอย่างแน่นอนโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกทุกคนนั้นจะได้ไปรู้สิ่งที่เขาได้ทำไว้แล้วก็ผลจากการกระทำเขาจะได้รับการตอบสนองเพราะฉะนั้นเราเป็นโอกาสดีที่อยู่ในอีหม่านและอยู่ในอิสลามขอฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม